จุดมุ่งหมายนะครับ เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ เป็นเกาะนะครับศาลปู่อือลือนะครับ ตอนนี้นะครับข้ามมาถึงเกาะแล้วนะครับ เข้าสู่เกาะดอนโพนะครับ เป็นรูปพญานาค ซึ่งซึ่งทำจากใบตองนะครับเนี่ย
ผู้คนก็ ถือว่าเยอะมากนะครับ วันนี้นะครับที่มาสักการะปู่อือลือนะครับครับ
อุ้ยเขากลับรถไปทางนี้
น่าจะได้มาแก้บน
เอากลับคนละทางเหรอ คนละทาง ทางนี้จะไกลหน่อยเนาะ
ต้นมะพร้าว นี่ไง ต้นมะพร้าว
นี่ก็ที่ผมนี่นะผมก็เลย
เด็กน้อยมันนั่งอยู่มันยิ้มว่ะมันเห็นเราเข้ามา
สวัสดีครับ เก่งเรื่องเที่ยวไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้พาทุกคนมานะครับ ที่เกาะดอนโพไปสักการะ ปู่อือลือนะครับ ต้องนั่งเรือข้ามนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยว ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับกำลังเตรียมนะครับบายสีเพื่อไปสักการะปู่นะครับ
เดี๋ยวผู้ชายลงไปคัดท้ายก่อนนะ
ก็ตอนนี้นะครับเตรียมตัวขึ้นเรือนะครับ เพื่อที่จะไปเกาะนะครับ นั่งเรือจากฝั่งนะครับ ไปที่เกาะนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ
ฝั่งกลางใช่ไหม
เดี๋ยววิลลี่กับ
อ้าวเสื้อไปไหนเสื้อ
เสื้อใส่นะครับตอนนี้
ด้านในเรือนะครับก็จะมีเสื้อชูชีพนะครับ ให้เราใส่นะครับ ก็ save ตัวเองป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ จากฝั่งนะครับ มุ่งหน้าไปที่เกาะ ดอนแก้วดอนโพนะครับตรงนี้นะครับเป็นบึงโขงหลงนะครับอยู่ในเขตอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ
มาถ่ายไปก่อน
นู่นครับจุดมุ่งหมายนะครับ เป็นเกาะกลางน้ำนะครับเป็นเกาะกลางน้ำตอนนี้เรานั่งเรือเข้ามานะครับ จากฝั่งใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับ ท่าเรือที่เราจะนั่งนะครับเกาะที่เราจะไปนะครับชื่อว่าเกาะดอนโพดอนแก้วนะครับ เป็นเกาะนะครับศาลปู่อือลือนะครับ อันนี้นู่นครับเดี๋ยวพาทุกคนไปนะครับ ตรงนี้ก็นะครับบริเวณนี้ที่เรานั่งเรือเข้ามานะครับ เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับ ถือได้ว่านะครับเป็นสถานที่เที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ในพื้นที่เขตอำเภอบึงโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่บรรยากาศด้านนอกครับ
เอาถึงแล้วเหรอ เราใช่เราคนมาจากฝั่งนู้นไปนู่นนั่งไฟก็มีนะแต่นี่เรือ
โอเคครับใกล้จะถึงแล้วครับจุดที่จะลงแล้ว
งงๆถอดชูชีพเลยค่ะ
โอเคครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับหลังจาก นั่งเรือมานะครับใช้ระยะเวลาประมาณสิบห้านาที นะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณสิบห้านาที นู่นครับตรงจุดนู้นนะครับเห็นชายฝั่งนึกป่านะฮะที่เรานั่งเรือมาเมื่อกี้นะครับ
ไปเรารีบขึ้นไปเถอะ
อ้าวเร็วเดินขึ้น
ไป
ก็จะมีเรือรับส่งนะครับ ตอนนี้นะครับข้ามมาถึงเกาะแล้วนะครับ เข้าสู่เกาะดอนโพนะครับ สู่เกาะดอนโพ หลังจากนั่งเรือเสร็จนะครับก็เดินเข้ามาไม่ไกลครับ ท่าเรือนะครับจะมีทั้ง ทั้งสองฝากฝั่งนะครับ ล้อมรอบ
เป็นเฮ็ดเป็น
นี่ก็จะเป็น
อะไรชุมชนเนาะ
จุดลงทะเบียนนะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนที่จุดคัดกรองเสร็จนะครับ
อุ้ยกางเกงเฮีย
ก็
กางเกงยาน
เดินเข้าไปอีกนะครับ
คุ้มไหมเนี่ย
ตรงนี้เวลา น้ำขึ้นนะครับ มันก็จะท่วมนะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นหน้าแล้งนะครับ ระดับน้ำก็จะลดลงไป ถือได้ว่า เป็นสถานที่เที่ยวนะครับ สถานที่ใหม่ ของจังหวัดบึงกาฬอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผู้คนนะครับนิยมมานะครับ อันนี้ เป็นรูปพญานาค ซึ่งซึ่งทำจากใบตองนะครับเนี่ย นะครับ นะครับ อยู่ที่
ตอนนี้เราเดินมาถึงนะครับที่ศาลปู่อือลือแล้วนะครับ ผู้คนก็ ถือว่าเยอะมากนะครับ วันนี้นะครับที่มาสักการะปู่อือลือนะครับครับ ตอนนี้นะครับสักการะปู่อือลือเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเดินทางกลับเข้าฝั่งนะครับ ดูน้ำครับ น้ำใสมากครับ
ใส่เพื่อความปลอดภัย
เราได้นั่งคนเดียว วี ไอ พี อ่ะ กอดได้เอากอดได้เอา
อ้าว
ไม่นั่นหรอกแค่นี้แหละ
หลังจาก
ขึ้นรถมาก็เย็นแล้ว
หลังจากที่ไหว้นะครับศาลปู่อือลือเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
ตอนเย็นตอนเย็น
ก็ กำลังจะ เนี่ยครับ เกาะที่เราไหว้เมื่อตะกี้นะครับ หลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับนะครับ ขึ้นฝั่งนะครับ
ไหนไหน ไม่ขาวหรอก
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ
ผักให้ตกน้ำ
วันนี้นะครับช่องเก่งเรื่องเที่ยวไลฟ์สไตล์นะครับ
ไม่ขาวหรอกไม่ขาวหรอก เจ้ที่ว่านั้น
ขอลาทุกคนไปพร้อมกับบรรยากาศนะครับนั่งเรือนะ
ผักไปเจ๊ไม่เป็นไรเจ๊ไม่เอา
นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ
พี่เล่นน้ำ
ให้กับช่องเก่งเรื่องเที่ยวไลฟ์สไตล์ด้วยวัน
รวยบิน
มีค่ะ
นี้
ปีไหนนะพี่สาที่ไม่ที่เราเล่น
นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ กับบรรยากาศนี้นะครับ
นานแล้ว
น่าจะมีหอยเยอะเนาะ
สวัสดีครับ
หอยจูบ บ๊ายบาย
โอ้ยทำไมผมบอก
ขอให้รวยจะได้กลับมาอีกเนาะ อุ้ยขากลับเราไปทางนี้
น่าจะได้มาแก้บน
อ้อม
นะ
เอง
เอากลับคนละทางเหรอ
เออกลับคนละทาง
รถแก๊ส
อ้อมเกาะไง
ทางนี้จะไกลหน่อยปะ
ไม่เกาะอันเนี้ย อ้อม เราก็จะไปทางโน้น
พี่เห็นไหมมันไม่น่ากลัวเลย อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
น้ำอันนี้มันไม่น่าจะลึกเท่าไอ้น้ำอะไรหรอกมั้งเนาะ
เฮ้ อ่ะครับชม